PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ ห้า อันดับทีมที่คว้าแชมป์ลีกคัพมากที่สุด อันดับที่ ห้า เลสเตอร์ซิตี้ สาม สมัย สโมสรเลสเตอร์ซิตี้เจ้าของฉายาจิ้งจอกสยามในปัจจุบัน ประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์ลีกคัพได้เป็นครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าหกสี่ โดยในเกมวันนั้นเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะสโต๊กซิตี้ไปได้โดยสกอร์รวม สอง นัด สี่ ประตูต่อ สาม ส่วนอีก สอง สมัยก็เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และปี สองพัน โดยในหนล่าสุดในปี สองพัน เลสเตอร์เอาชนะทานเมียโรเวอร์ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วนอันดับที่ สี่ ครองอันดับร่วมกันอยู่ สอง ทีม โดยทีมแรกได้แก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ สี่ สมัย สโมสรไก่เดือยทอง หนึ่งในทีมบิ๊กซิกของพรีเมียร์ลีก ก็ประสบความสำเร็จในถ้วยนี้ได้ถึง สี่ สมัย โดยถ้วยแชมป์ลีกคัพสมัยแรกของสเปอร์ ก็เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง โดยการเอาชนะแอสตันวิลล่า สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนแชมป์ลีกคัพอีก สาม สมัยของท็อตแนมฮอตสเปอร์ ก็เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า และในหนล่าสุดในปี สองพันแปด โดยการเอาชนะเชลซีไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนอีกหนึ่งทีมได้แก่ นอตติงแฮมฟอเรสต์ สี่ สมัย สโมสร นอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งในทีมฟุตบอลที่เคยยิ่งใหญ่ในเกาะอังกฤษ โดยสำหรับถ้วยแชมป์ลีกคัพ ทีมก็สามารถคว้าแชมป์มาได้ถึง สี่ สมัยด้วยกัน โดยคว้าแชมป์ลีกคัพได้ครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด โดยการเอาชนะลิเวอร์พูลไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนอีก สาม สมัยของทีมฟอเรสต์ก็เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า และในหนล่าสุดปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ด้วยการเอาชนะโอแฮมแอตเลนติก หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ มาที่อันดับที่ สาม ครองอันดับร่วมกันอยู่ สาม ทีมด้วยกัน โดยทีมแรกได้แก่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ห้า สมัย ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด หนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเกาะอังกฤษ โดยแชมป์ลีกคัพของทีมปีศาจแดงทั้ง ห้า สมัย เกิดขึ้นสมัยแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง โดยการเอาชนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์ ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนอีก สี่ สมัยของทีมปีศาจแดงก็เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันหก ปี สองพันเก้า ปี สองพันสิบ และในหนล่าสุดในปี สองพันสิบเจ็ด โดยการเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป สาม ประตูต่อสอง ทีมที่ สอง แอสตันวิลล่า ห้า สมัย แม้ในปัจจุบันสโมสรแอสตันวิลล่าดูจะไม่ใช่ทีมยักษ์ใหญ่สักเท่าไหร่ แต่ในอดีตทีมสิงห์พยองถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ประสบความสำเร็จในเกาะอังกฤษ สำหรับแอสตันวิลล่าคว้าแชมป์ลีกคัพได้ครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง โดยการเอาชนะรอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดโดยสกอร์รวม สอง นัด สาม ประตูต่อสอง ในส่วนแชมป์ลีกคัพอีก สี่ สมัยของแอสตันวิลล่านั้นก็เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ และสมัยล่าสุดในปี หนึ่งเก้าเก้าหก โดยการเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดในเกมนัดชิงชนะเลิศด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ และทีมสุดท้ายเชลซี ห้า สมัย สำหรับสโมสรเชลซี หนึ่งในทีมยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกก็ประสบความสำเร็จในถ้วยนี้ โดยการคว้าแชมป์ไปได้ถึง ห้า สมัยด้วยกัน โดยทีมเชลซีคว้าแชมป์ลีกคัพได้ครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าหกห้า โดยในเกมวันนั้นเชลซีเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์รวม สอง นัด สาม ประตูต่อสอง ในส่วนแชมป์ลีกคัพอีก สี่ สมัยของทีมก็เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้ เก้าเก้าแปด ปี สองพันห้า ปี สองพันเจ็ด และในหนล่าสุดปี สองพันสิบห้า โดยในเกมนัดชิงชนะเลิศลีกคัพในปี สองพันสิบห้า ทีมสิงห์บลูก็ชนะสเปอร์ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ อันดับที่สอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ แปด สมัยสำหรับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าว่ากันตามตรงสำหรับแชมป์ลีกคัพของพวกเขามักจะเกิดขึ้นในช่วงยุคหลังซะส่วนใหญ่ เพราะก่อนที่ทีมเรือใบจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมยักษ์ใหญ่ของเกาะอังกฤษ พวกเขาคว้าแชมป์ลีกคัพได้เพียงแค่สองสมัยเท่านั้น โดยครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ โดยการเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียน สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนอีกครั้งก็เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ซึ่งหลังจากนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่ได้เข้าชิงรายการนี้อีกเลยแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาคว้าแชมป์ลีกคัพได้สำเร็จอีกครั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เพราะถ้าหากนับเฉพาะช่วงตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นั้น ทีมเรือใบสามารถคว้าแชมป์ถ้วยนี้ไปได้ถึง หก สมัยเลยทีเดียว พร้อมยังเคยคว้าแชมป์ลีกคัพได้ถึง สี่ สมัยติดต่อกันอีกด้วย ในยุคของเป๊ป ควาดิโอลาและแชมป์ลีกคัพอีก หก สมัยของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นก็เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสี่ ปี สองพันสิบหก ปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ และในหนล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยการเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเกมนัดชิงชนะเลิศด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ อันดับที่หนึ่ง ลิเวอร์พูล เก้า สมัย สโมสรลิเวอร์พูลหนึ่งในทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของเกาะอังกฤษเพราะนอกจากจะเป็นทีมที่คว้าแชมป์ยุโรปมากที่สุดของอังกฤษแล้ว ทีมหงส์แดงก็คว้าแชมป์รายการนี้มากที่สุดอีกด้วย ซึ่งนอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังเคยคว้าแชมป์ลีกคัพได้ถึง สี่ สมัยติดต่อกันอีกด้วย เมื่อช่วงปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง จนถึงปี หนึ่งเก้าแปดสี่ และสำหรับลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกคัพสมัยแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง โดยการเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด สอง ประตูต่อหนึ่งส่วนอีก แปด สมัยของทีมหงส์แดงก็เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสอง ปี หนึ่งเก้าแปดสาม ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ปี สองพันหนึ่ง ปี สองพันสาม ปี สองพันสิบสอง และแชมป์สมัยล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง โดยการเอาชนะเชลซีในเกมนัดชิงชนะเลิศจากการดวลลูกจุดโทษ ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราได้ที่เพจ Facebook PLAYMAKER และถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ